ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามช่องลุงหนุ่ยอะคูสติก้านะครับ วันนี้ลุงหนุ่ยก็ยังอยู่ในบรรยากาศของเพลงยุคปี แปดสิบ นะครับ จะนำเพลงของ วง แกรนด์เอ็กซ์ นะครับ แกรนด์เอ็กซ์ ชื่อเพลงบัวน้อยคอยรักนะครับ บัวน้อยคอยรัก เพลงนี้ก็มีชื่อเสียงในอดีตอย่างมากมายนะครับเพื่อนๆ คอร์ด intro ก็จะมีคอร์ด F คอร์ด D minor คอร์ด C แล้วก็คอร์ด C นะครับ จะเล่นด้วยกันสามรอบนะครับเพื่อนๆ เขาก็รอบที่หนึ่งเขาจะเป็นคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ด รอบที่สองก็จะเป็นการ ใช้กีตาร์โซโล่นะครับ รอบที่สามก็จะเป็น เหมือนจะเป็นคีย์บอร์ดอีกรอบหนึ่งนะครับ อืม เดี๋ยวเราก็ดัดแปลงเอานะครับ เพื่อนๆดัดแปลงเอา ให้เราจับคอร์ด F ก่อนนะครับ แล้วมาเล่นใช้เสียงสายที่ห้าเป็นเสียงที่หนึ่งนะครับ ห้า สี่ สาม นะครับ ห้า สี่ สาม เรียงกัน ลักษณะประมาณนี้เพื่อนๆ ประมาณนี้ เล่นคนเดียวมันก็ได้เท่านี้นะครับ อย่างน้อยต้องมีสองคนนะฮะ คนเดียวไม่ค่อยอยู่นะเพลงนี้ <coughs> ก็ดูใหม่นะครับ อ่า เวลาที่ intro คอร์ด F นะ F เขาใช้คีย์บอร์ด แต่เราไม่มี เราก็จะเล่นสายที่ห้า สี่ สาม นะครับ แล้วก็มาเล่น D minor นะครับ จาก F แล้วมา D minor เปิดนิ้วชี้ขึ้น มาเล่น C อืม เป็นอย่างนี้ จากนั้นให้มาโซโล่ อ่า ที่สายหนึ่ง ช่องที่สิบสาม สายหนึ่งช่องสิบสาม แล้วก็สายสองช่องที่สิบสามนะครับ แล้วก็มาสายหนึ่งช่องที่สิบสอง แล้วมาจบลงสายหนึ่งช่องที่สิบห้านะครับ อืม ไดสายขึ้นนะครับ อย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาตีคอร์ด F E minor C จะเป็นอย่างนี้ครับ ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ บัวน้อยลอยชูช่อ รอลุ่นเหมือนรอไออุ่นจากดวงสุริยา เช่นเหลี่ยมรงคอยการดา ไม่พบดวงหน้าราวลาอาวรณ์ หลงรูปรงจูบเคียงมอนไม่มีชู้นอนราวร้อนเดียวดายวอนสายลมช่วยบอกนงพังงาขอวอนพรำว่าอย่ามัวเอียงอาย หากนอนหนาวเดียวเปลี่ยวกายที่นี้ไม่ได้ไม้ประโลมชมเธอ เช้าค่ำฝันไฟระเมอพี่รักรักเธอรักเธอใช่รวง ต่างคนต่างนอนเดียวดายจะหนาวกายนะเจ้าพุ่มพวง ต่างคนต่างนอนเป็นห่วงจนปีเลยร่วงประโยชน์อะไรจนปีเลยร่วงประโยชน์อะไร จงคิดตรองดูใหม่ใจตรงกันมิควรนอนสั่นอยู่เดียวเปลี่ยวใจ หากวันหมุนเวียนเปลี่ยนไป จะเล่าสวงในไร้คู่เชยชิดชม แม้นวัยล่วงเลยจะตรมไม่มีชู้ชมระทมคงแก่ตาย ครับเพื่อนๆ เหนื่อย <coughs> เพลงนี้มันก็เป็นเพลงที่สนุกสนานนะครับเราก็ตีคอร์ดแบบนี้ครับเพื่อนๆ เพลงที่ตีคอร์ดลักษณะนี้ มีเยอะแยะนะครับมากมายเหลือเกินนะฮะ การตีคอร์ดมันก็ตีได้หลากหลายนะครับเพื่อนๆตีแบบธรรมดาเพื่อนๆก็เล่นอย่างนี้ถูกไหมครับบัวน้อยลอยชูช่อ ลออรุณเหมือนลอไออุ่นจากดวงสุริยา เช่นเหลี่ยมรงค อยการดาไม่พบดวงหน้าร้าวอุราอาวรณ์ เพื่อนๆก็ตีอย่างนี้ถูกไหมครับทั่วๆไปอืม แต่เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นข้อแตกต่างนะครับ หลงรูปหลงจูบเพียงมอนไม่มีชู้นอนหนาวร้อนเดียวดาย เพื่อนๆก็จะเห็นนะฮะในสิ่งที่แตกต่างกันนะครับอืมถ้าเราเคาะเข้าไปก็ยิ่งสนุกสนานใหญ่นะครับ ถึงแม้ว่าไม่เคาะเราเราตีอย่างนี้ เบสมันก็จะชัดนะครับ ข้อสำคัญให้ขยับที่มือซ้ายด้วยนะครับขยับอืม อย่าไปล็อกมันตายนะล็อกตายปุ๊บ เสียงมันด้านนะฮะไม่ได้ <coughs> ก็เป็นเพลงที่สนุกสนานนะเพื่อนๆพยายามเคาะจังหวะเข้านะฮะ บัวน้อยลอยชูช่อ ลออรุณเหมือนลอไออุ่นจากดวงสุริยา เช่นเรียมรงคอยการดาไม่พบดวงหน้าลาอุราอาวรณ์ หลงรูปรงจูบเคียงมอนไม่มีชู้นอนล้าวลอนเดียวดาย เคาะอย่างนี้นะครับเพื่อนๆมันจะสนุกนะครับจะสนุกสนาน มันจะได้อะไรบ้างมันได้การตีคอร์ดนะครับคอร์ดก็ได้เบสก็ได้กลองก็ได้นะครับ เบสกลองก็จะลงพร้อมกันนะครับเพื่อนๆ เพื่อนก็เน้นมือซ้ายขยับมันฮะเบสมันก็จะชัดขึ้นมานะครับ อย่างเงี้ยนะครับอืม <coughs> เดี๋ยวเรามาดู intro เพื่อนๆ intro ทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะมันจะมีสามส่วนของมันนะฮะ ส่วนแรกมันจะจะเล่นด้วยคีย์บอร์ดนะ ให้เราแปลงมาเป็นสายที่ห้า สี่ สาม นี้ C นี่มันจะมีสองห้องให้เล่น C นอกแล้วก็มาเล่น C ใน C ช่องที่สาม แล้วก็มาโซโล่ ที่สายที่หนึ่ง ช่องที่เท่าไหร่สิบสาม ไดสายขึ้นไปนะครับดันมัน แล้วก็ขึ้นมาสายที่สองช่องเดียวกัน แล้วก็มาเล่นสายหนึ่งนะครับช่องที่สิบสอง แล้วก็มาช่องที่สิบห้า แล้วก็กลับมาตีคอร์ด F D minor C C นะครับ บัวน้อยลอยชูช่อ ลออรุณเหมือนลอไออุ่นจากดวงสุริยา เช่นเรีย มรงคอยการดาไม่พบดวงหน้าร้าวอุราอาวรณ์ ลูบลงจูบเคียงมอนไม่มีชู้นอนล้าวลอนเดียวดายวอนสายลมช่วยบอกนงพังงาขอวอนคำว่าอย่ามัวเอียงอาย หากนอนหนาวเดียวเปียวกายที่นี้ไม่ได้ไม้ประโลมชมเธอเช้าค่ำฟันไฟละเมอพี่รักรักเธอรักเธอใช่ลวง ต่างคนต่างนอนเดียวดายจะหนาวตายนะเจ้าภูมิพวง ต่างคนต่างนอนเป็นห่วงจนเดือนเลยร่วงประโยชน์อะไรจนปีเลยล่วงประโยชน์อะไร จงคิดลองดูใหม่ใจตรงกันมิควรนอนสั่นอยู่เดียวเปลี่ยวใจ วันพันเปลี่ยนไป จะร้าวสวงในไร้คู่เชยชิดชม แม้นวัยล่วงเลยจะตรมไม่มีชู้ชมระทมคงแก่ตายโซโล่ ครับ <coughs> เพื่อนๆก็เป็นเพลงที่มีชื่อเสียงมากมายนะครับในยุคนั้นเป็นผลงานเพลงของ แกรนด์เอ็กซ์ นะครับ อยู่ในชุด แกรนด์ เอ็กซ์ โอ นะฮะอันนี้ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปครับลองเล่นกันดูครับ สวัสดีครับผม